งั้นให้พี่ชัยแนะนำเค้กแต่ละตัวดีกว่า
ครับ
อย่างที่เอามาโชว์วันนี้นะมีอะไรบ้างเอ่ย
อย่างตัวด้านหน้าสุดก็อย่างที่บอกคือมันเป็นเบนิฮารุกะนะครับ ด้านในอ่ะจะเป็นมันญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวเค้กเนี่ยส่วนมากชายจะทำตัวที่เป็น sponge cake จะเป็นอะไรที่นิ่มๆทานง่ายๆใช่ไม่หนักเกินไปนะครับ
เบาๆอ่าฮะ
ตัวแรกเนี่ยเป็นไฮไลท์คือตอนนี้ยอดขายอันดับหนึ่ง
คือเอาตอนส่วนตัวนะ อันเนี้ยชอบที่สุด แล้วก็คือสั่งให้คนบ่อยมาก แล้วทุกคนที่ได้ไปชอบหมด แล้วคือแบบ
ใช่
มันคุณพี่อ่ะ คืออันนี้มันจะแบบมีความแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบคือรู้เลยว่าใช้มันแพงอ่ะ
ใช่อือฮึ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเนื้อเบนนิฮารุกะเนี่ยมันแน่นมาก แล้วคุณพี่เอาเบนนิฮารุกะเอาไอ้ตัวมันเนี่ยมาจากเมืองไหนอะไรยังไงเอ่ย
ญี่ปุ่นเลย อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยฮะ
ส่งตรงมาเป็นมันหวานระดับพรีเมียมของญี่ปุ่นนะคะทานแล้วจะแบบหนึบหนึบแล้วตัวครีมก็คือแบบอร่อยมาก
แน่นอน ใช่ หนึบจริงๆครีมก็มาจากฝรั่งเศสด้วย
ครีมอันนี้เป็นครีมอะไรนะ ครีมฝรั่งเศสมันญี่ปุ่น
ใช่
คือคุณชายได้คัดสรรมาแบบดีดีที่สุดแล้วอะคืออร่อยมาก
ดีที่สุดอยากจะบอกว่าปกติอะเวลาเราทานเค้กทั่วไปบางทีเราอาจจะปัดครีมทิ้งนะ
อ่าใช่
แต่เจ้าเนี้ยรับรองเลยนะว่าคุณน่ะ
คือครีมอร่อยมาก
จะปาดครีมแล้วก็ทานหมด
ใช่ ครีมอร่อยเป็นบ้าเลยอะ
คือครีมเบาครับทานแล้วมันจะเบาๆมันละมุนนะฮะใช่ไหมครับ
ครีมดีมาก มันละมุน คือเป็นสูตรเฉพาะเทคนิคของพี่ชาย
ใช่
คือบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของแบรนด์นี้เลยว่าครีมเนี่ยเลิศมากเลิศแบบไร้เทียมทานในแบบว่าทุกแบรนด์เค้กในประเทศไทยเลยนะคะ
<laughs> ใช่
แล้วคือใส่มันให้เนี่ยหนากว่าเนื้อเค้กอีก คือคิดว่ากำไรคุณอยู่ที่ไหน
แหวน get ป่ะสมมติถ้าเผื่อราคาสูงมากอ่ะ
อ่า
บางทีอ่ะทุกคนจะไม่ซื้อไม่ได้แต่เราอยากให้เป็นราคาที่ใครๆก็ทานได้จะดีที่สุดคือแบบทานกับครอบครัวแบบอย่างวันพิเศษพิเศษอย่างวันเกิดอะไรเงี้ยเขาสั่งเค้กเราอ่ะทั้งๆที่บางทีบางคนยังไม่เคยชิมแต่ลองเสี่ยงดูแล้ว
อ่า อืม
feedback กลับมาแบบโอ้โห happy มาก
ชอบมาก
แล้วกลับมาสั่งซื้อต่อนี่คือสิ่งที่เราแบบ happy ที่สุด ในการที่จะทำเค้ก
happy
เราจะไปต่อมา
ก้อนต่อไป
อันนี้ครับเป็นนำเสนอเหมือนกันอันนี้เป็นฝอยทอง
อ่า น่ารักมาก
ข้างในฝอยทองไข่เค็มนะ
ฝอยทองไข่เค็มนะคะ
เรา match ข้างในเหมือนประมาณแบบคือด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนชอบทานขนมเปี๊ยะ
อ๋อ
แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะไรที่มัน ingredient ที่อยู่ในขนมเปี๊ยะเรามาทำเป็นเค้กได้ไหม
อ
ก็เลยลืองทำไปเรื่อยๆจนในที่สุดเฮ้ยมันได้แบบที่เราตั้งใจจริงๆแล้วก็
ม อ๋อ
happy จริงๆแล้วก็คือทุกคนอาจจะชอบเหมือนกัน
ค่ะ
แต่บอกเลยว่าที่นี่คืออัดฝอยทอง
ฝอยทองระเบิดอะเหมือนภูเขาไฟฝอยทองอะคุณผู้ชมเหมือนพร้อมจะระเบิดออกมาแล้วว่าคือ
<laughs> จริงๆ ใช่
หันมาคือตกใจอะแล้วก็แบบรสชาติฝอยทองที่มีมิติผสมผสานแล้วก็แบบมีครีมอย่างเงี้ยคืออร่อยลงตัวมากผู้ใหญ่หรือใครที่ชอบทานขนมไทยเนี่ยต้องลองอันนี้เลยเป็นมิติใหม่ของขนมไทยที่รับรองว่าได้ลองแล้วจะต้องติดใจแน่นอนค่ะ
อืม
แล้วมาอีกก้อนหนึ่งตรงนี
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์เหมือนกันเป็นนูเทลล่า
้ มันนูเทลล่า
ใช่
อร่อยมากจริงๆนะคะที่พี่ชัย
อย่างที่บอกครับมันก็จะเป็นกล้วยกับนูเทลล่าข้างในเนื้อเค้กเป็นช็อกโกแลต
อารมณ์เหมือน banoffee ที่มันใส่นูเทลล่าแทนแล้วมันทำให้ banoffee ปกติที่อร่อยอยู่แล้วเนี่ยอร่อยขึ้นไปอีก
ใช่
แบบมันดีมากอ่ะมันจะมีความแบบหอมๆนูเทลล่าแล้วจะมี feel แบบกึ่งๆ banoffee นิดๆซึ่งแบบ
อืม
ผสมกันแล้วยังคิดในใจเลย มันเป็นอะไรที่ลงตัวกันมากแต่ไม่เคยเห็นใครทำแล้วพี่ชายมาทำมาแล้วแบบอร่อยอ่ะอร่อยเลยนี่ก็เป็นแบบ
อันนี้ก็ไฮไลท์เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบขายดีมากๆคือคน
ไฮไลท์เหมือนกัน ขายดีมาก
ลูกค้าสั่งแล้วคือต้องกลับมาสั่งซ้ำ
มากันที่ก้อนต่อไปอันนี้น่ารัก
อันนั้นก็นำเสนอเลยเพราะว่าเป็นช่วงคริสต์มาสไงครับ
น่ารักมา
New Year
กโอ
ก็
้
ข้างในเนี่ยสมมติถ้าเกิดตัดออกมาเนี่ยจะเป็นสีแดงเลยแหละ และข้างในก็จะเป็นสตรอเบอรี่กับเป็นพวกเบอรี่รวมครับเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ราดด้วย white chocolate ข้างใน
ว้าวราดด้วย white choc
มันก็จะมี ความเปรี้ยวหวานตัดกัน เพราะว่าบางทีเราทานเปรี้ยวๆแบบทำให้สดชื่นนะวันคริสต์มาส
ใช
แล้วตบด้วยหวานนิดนึง
่ โอ้มันใช่เลยนะมันเหมาะจะเป็นขนมที่ทานแบบหลังจากเรากินแบบไก่ turkey หรืออะไรอย่างเงี้ยทานกับครอบครัวหันทานด้วยกันนะคะอันนี้นี่คือแบบต้องโดนเลยแล้วแบบ
ใช่ ต้องโดน
มันหน้าตาน่ารักมากอ่ะ
น่ารัก
น่ารักมาก
ต้องโดนต้องโดนฮะอันนี้
ต้องโดนนะ
เอามาให้แหวนแหละคุณแหวนเลยแหละ
อุ้ยขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวดิฉันจะกินวันนี้เลยฉลองคริสต์มาสนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วนอกจากที่เราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยมีเค้กอะไรอื่นๆอีกบ้างคะ
ตอนนี้ก็ special มาก ๆ เลยฮะสำหรับช่วงคริสต์มาสเลยชายได้มีโอกาสนะครับทำ collab กับคุณอ้ำพัชราภา
คุณอ้ำของเราหนึ่งในกรรมการของเราด้ว
ใช่ ใช่ใช่ก็เป็นเพื่อนรักแล้วก็แบบคืออยากทำอะไรที่สามารถส่งไปต่างจังหวัดได้
ย
ด้วยความที่จริง ๆ แล้วอ่ะคือช่วงที่คุณอ้ำอ่ะลงเค้กให้ชายอะครับปกติอยู่ไลน์มันก็จะนิ่ง
ค่ะ
ๆ เฉย ๆ แต่พอคุณอ้ำลงเท่านั้นอ่ะ
ปับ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 
ทุกนาทีแล้วนั่นคือ 24 ชั่วโมง
ฮะ
จริงๆ
โอ้โหแอดมินต้องแบบ
คือมึนน่ะแอดมินคือสติแตกจริงๆ
สติแตกไปเลย
ช่วงนั้นคือมึนมากเพราะแบบงงมากเกิดอะไรขึ้นแล้วออเดอร์แน่นมาก
อ๋อ
แล้วส่วนใหญ่อ่ะเป็นต่างจังหวัดเยอะมากๆ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเค้กเราอะบางจังหวัดไปไม่ถึงครับมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราควรอยากจะทำอะไรที่ช่วงปีใหม่ หรือว่าช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆต่างจังหวัดอ่ะสามารถสั่งแล้วซื้อได้ไปทานได้อะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นคุกกี้เพื่อที่พูดง่ายๆคือส่งง่าย
ค่ะ อืม อ่า
ซึ่งในกล่องนะครับกล่องใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แพ็คด้วยกันอย่างเนี้ยนะฮะก็จะมีเรียกว่าเป็นคำอวยพร
อ่า
ในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องของความรัก
ความร
ก็จะเป็นัเรื่องของความ
ก
love ส่งความรักให้กัน
โอ้ยแล้วกล่องน่ารักอ่ะ
แล้วกล่องดูว่าคือเป็นเสือคู่
โอ้
ใช่ไหมแบบคู่กันอยู่ด้วยคู่กันกล่องเนี้ยจะเป็นแบบเหมือนสืออยู่คู่กันตลอด
โหดีไซน์ก็สวยอ่ะดีไซน์ยังมีความหมายเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็มันเกี่ยวกับ เป็นเกี่ยวกับความรักแล้วพอเปิดคุกกี้มาข้างใน
โอ้เอาเป็นคุกกี้รสชาติต่างๆ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ใช่อันนี้จะเป็นรสชาติเดียวในกล่องหนึ่งจะมีหนึ่งรสชาติ
แต่ละกล่องก็จะเป็นแต่ละรสไป
ใช่ในแต่ละกล่องก็จะมีแต่ละรสอันนี้จะเป็น
อันนี้เป็น
white choc ครับกับแมคคาเดเมีย nut
white choc กับแมคคาเดเมีย nut
อย่างอันนี้ก็จะเหมือนแบบเนี่ย be love be attractive
Active Enchanted ความรักทั้งหลาย
be enchanted ก็คืออวยพรอวยพรไปเลยเต็มที่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีแบบอย่างตัวนี้ก็เป็น
นี้
healthy เกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ
ก็ข้างในก็จะเป็นวอลนัทกับข้าวโอ๊ต
วอลนัทกับข้าวโอ๊ตก็จะเป็นแนว healthy นิดนึ
ใช่
ง
ทานคุกกี้แต่เป็นแนว healthy
ค่ะ
ก็จะได้สุขภาพดีด้วยแล้วก็จะไปเรื่องของความร่ำรวยมั่งคั่งเออนิดนึง
ต้องนิดนึงนะเรื่องเงินนี่สำคัญนะ
ใช่ ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับความ rich ฮะตรงนั้น rich นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตล้วนๆเลย
อ๋อ rich
แบบเรียกว่า double chocolate เลยอ่ะ
ว้าว
<laughs> ใช่ใช่ครับ
นะมี rich love แล้วก็ healthy นะคะแล้วก็กล่องคือเห็นในรูปที่เราโปรโมทกันเนี่ยในรูปดูเล็กของจริงกล่องใหญ่มากนะคุณผู้ชม
กล่องใหญ่หนักมากเป็นกิโลเป็นกิโล
หนักมาก เป็นกิโลเลยคือแบบให้คนไปนี่คืออลังการงานสร้างเป็นของขวัญที่แบบเราได้เราก็ดีใจอ่ะทานแล้วก็สนุกแล้วรู้สึกแบบเหมือนได้รับการอวยพรไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะทานเองก็ได้หรือว่าให้เป็นของขวัญกับคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะงั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ชัยฝากร้าน
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ครับ
TJ กับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะใครที่เห็นแล้วสนใจอยากสั่งจะต้องติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างเอ่ย
ครับฝากร้าน TJ ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางที่จะติดต่อนะครับก็คือ Line นะครับ at นะครับ TEAJAYS นะครับ @tjays นะครับเป็น Line Official แล้วนอกจากนั้นเนี่ยสามารถติดตามเราได้ทางช่องทาง IG นะครับของ IG ก็จะเป็น t.jays นะครับ JAYS ครับ
ก็สามารถสั่งกันเข้าไปได้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็น guilty pleasure ที่แบบว่าดิฉันทานแล้วดิฉันมีความสุขลืมอ้วนไปเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณ WHANWHAN ด้วยครับที่ให้โอกาสนะครับ
โอ้โห โอ้โหไม่เลยค่ะดิฉันประหนึ่งเป็นหุ้นส่วนเลยคืออินมากดิฉันก็ต้องจัดการเค้กที่อยู่เบื้องหน้านี้อย่างมีความสุข
<laughs>
ช่วงหน้าเตรียมตัวรับทรัพย์กันในปีใหม่ที่จะถึงนี้กับกูรูด้านการตลาดออนไลน์ที่จะมาแนะนำเทคนิคดีๆว่าจะทำธุรกิจออนไลน์ยังไงให้ประสบความสำเร็จอดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ